โรงเรียนบ้านคูเมือง เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก ตั้งอยู่ที่อำเภอพยุห์ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง มีเอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ การออมทรัพย์ คุณธรรมอัตลักษณ์ มีวินัย มีความรับผิดชอบ มีความพอเพียง ผู้อำนวยการโรงเรียน นายนพนันท์ปัญจา ครูผู้รับผิดชอบโครงการ นายสิริชัยวงศ์พุทธ ผลการประเมินตนเองตามเกณฑ์ประเมินองค์กรคุณธรรม ระดับองค์กรคุณธรรมต้นแบบทั้ง เก้า ตัวชี้วัด ดังนี้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง ผู้บริหารและคณะครู โรงเรียนบ้านคูเมืองทุกคน มีการประกาศเจตนารมณ์ร่วมกัน เป็นลายลักษณ์อักษรว่าพร้อมขับเคลื่อนโรงเรียนให้เป็นองค์กรคุณธรรม โดยยึดมั่นหลักธรรมทางศาสนา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วิถีวัฒนธรรมไทย และคุณธรรม ห้า ประการ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู ภายใต้หลักการ คุณธรรมนำการพัฒนาไปกำหนดเป็นปัญหาที่อยากแก้ และความดีที่อยากทำ เป็นการประกาศเจตนารมณ์ เพื่อให้โรงเรียนบ้านคูเมือง เป็นโรงเรียนคุณธรรมต้นแบบอย่างยั่งยืน ตัวชี้วัดที่สองมีการกำหนดเป้าหมายจากปัญหาที่อยากแก้ และความดีที่อยากทำ จำนวน สาม เรื่อง ที่สอดคล้องกับหลักธรรมทางศาสนา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วิถีวัฒนธรรมไทย และคุณธรรม ห้า ประการ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู โดยการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ซึ่งผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนได้ร่วมกันกำหนดคุณธรรมเป้าหมายของโรงเรียนคือ หนึ่ง มีวินัย สอง มีความรับผิดชอบ และ สาม มีความพอเพียง ตัวชี้วัดที่ สาม มีการจัดทำแผนปฏิบัติการ ส่งเสริมคุณธรรมโรงเรียนบ้านคูเมือง ตามเป้าหมาย มีวินัย มีความรับผิดชอบ และมีความพอเพียง โดยมอบหมายงานให้บุคลากรรับผิดชอบการดำเนินงานต่างๆ และมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานโครงการองค์กรคุณธรรมต้นแบบ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม สู่การทำความดี ตัวชี้วัดที่สี่ ผลสำเร็จของการดำเนินงานตามเป้าหมาย องค์กรคุณธรรมต้นแบบของโรงเรียนบ้านคูเมือง ด้วยรูปแบบ I Smart Moral ให้ทุกคนได้ลงมือปฏิบัติเพื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเชิงบวกในโรงเรียน ทำให้เกิดองค์ความรู้ แนวปฏิบัติที่ดี ทำให้ได้รับรางวัล ดังนี้ หนึ่ง รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับ สอง ดาวและ สาม ดาว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับ สี่ ดาว ซึ่งเป็นรางวัลระดับประเทศ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ สอง โรงเรียนผ่านการรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษาภายนอกรอบที่ สี่ ในระดับปฐมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐาน เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์กรมหาชน สาม ผู้บริหารโรงเรียนได้รับรางวัล เป็นผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการบริหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบสี่ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลเกียรติยศ เอส เอส เค วัน Awards ประเภท ผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สี่ ครูผู้สอนได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ รางวัลเป็นผู้วิจัย และพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการจัดการเรียนการสอน ระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ห้า นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง จากการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในกิจกรรมมารยาทไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม และกิจกรรมโครงงานคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม มีคะแนนรวมเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับประเทศ สาม ปีการศึกษาต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ ห้า โรงเรียนบ้านคูเมือง มีการประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน ตามเป้าหมายของแผนการดำเนินงานที่กำหนดไว้ มีการปรับปรุงและพัฒนาการดำเนินงานตามเป้าหมายของแผน มีการถอดบทเรียนจากผลสำเร็จของการดำเนินงานตามเป้าหมายของแผนการดำเนินงานที่กำหนดไว้ในข้อที่ สาม โดยโรงเรียนได้มีการรายงานผลการจัดกิจกรรม การพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ตามเกณฑ์ทุกระดับและเอกสารประกอบอื่นๆได้แก่ รายงานผลการดำเนินกิจกรรมครอบครัวคุณธรรม รายงานผลการดำเนินกิจกรรมค่ายยุวชนคนคุณธรรม และรายงานผลการดำเนินกิจกรรมคืนคุณธรรมสู่ห้องเรียน ตัวชี้วัดที่ หก มีการประกาศ ยกย่อง เชิดชู ผู้บริหาร คณะครู โรงเรียนบ้านคูเมือง และโรงเรียนอื่น ๆ รวมถึงบุคลากรภายนอกองค์กร ที่มีคุณธรรม และทำความดี จนเป็นแบบอย่างให้แก่ผู้อื่นได้ ซึ่งโรงเรียนมีการประชาสัมพันธ์ การประกาศยกย่อง ผ่านประชาสัมพันธ์เสียงตามสายของโรงเรียน และหมู่บ้านในเขตบริการ และทางช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ เช่นไลน์โรงเรียนบ้านคูเมือง ไลน์กลุ่มผู้บริหาร สพป.ศรีสะเกษเขตหนึ่ง เฟซบุ๊ก เว็บไซต์ วารสารข่าวสารประชาสัมพันธ์ YouTube อย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ เจ็ด โรงเรียนบ้านคูเมือง มีผลสำเร็จของการดำเนินงาน ตามเป้าหมายของแผนการดำเนินงาน โดยเห็นได้จากพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นของผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน ทำให้โรงเรียนมีบรรยากาศและสภาพแวดล้อม ร่มรื่น สะอาด สวยงามน่าอยู่ เอื้อต่อการเรียนรู้ ปลอดภัยห้องเรียนสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย การจัดการเรียนรู้แบบรวมชั้น ครู และนักเรียน มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ครูรัก และเมตตานักเรียน นักเรียนรัก และเคารพครู บุคลากรในโรงเรียนมีสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน ผู้บริหารใช้หลักธรรมาภิบาล เพื่อให้ครูทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข โรงเรียนมีความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชน เอื้อต่อการส่งเสริมคุณธรรม บุคลากรและนักเรียนในโรงเรียนมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น จากผลสำเร็จของการดำเนินงาน ตามเป้าหมายของแผนการดำเนินงานที่กำหนดไว้ ตัวชี้วัดที่ แปด โรงเรียนบ้านคูเมือง มีการรวบรวมองค์ความรู้ และผลสำเร็จจากการดำเนินกิจกรรม ตามแผนการดำเนินงาน เป็นเอกสารรายงานโครงการกิจกรรมต่างๆ จัดนิทรรศการตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง และจัดทำเป็นคลิปวิดีโอโฆษณาบนสื่อออนไลน์ ในการนำเสนอผลงานการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรม ตัวชี้วัดที่ เก้า มีการเผยแพร่เอกสาร องค์ความรู้และความสำเร็จ การดำเนินกิจกรรม และสื่อต่างๆ ที่ได้จัดทำไว้ภายในองค์กรจำนวนมากกว่า สาม ช่องทาง ได้แก่ วารสารประชาสัมพันธ์ เฟซบุ๊ก กลุ่ม ไลน์ YouTube และการสร้างเครือข่ายโรงเรียนคุณธรรม จากการเป็นวิทยากรให้ความรู้ระดับเขตพื้นที่ ทำให้โรงเรียนบ้านคูเมือง เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีโรงเรียนต่างๆ เข้าศึกษาดูงานตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมมากมาย ผลจากการดำเนินงานตามองค์กรคุณธรรม ระดับองค์กรคุณธรรมต้นแบบของโรงเรียนบ้านคูเมือง ที่ได้ดำเนินงานควบคู่กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง ส่งผลให้ได้รับคัดเลือกให้เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า จากคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ซึ่งเป็นหลักในการดำรงชีวิต ปลูกฝังคุณธรรม ให้เป็นวิถีวัฒนธรรมไทยอันดีงามสืบไป